ผมเชื่อนะครับว่าหลายคนในที่นี้คงเคยมีอาการเจ็บคอ แล้วไปร้านยาเพื่อหาซื้อยาแก้อักเสบ หลายคนก็จำชื่อยาได้ก็เรียกชื่อยากับเภสัชกร แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยที่จำชื่อยาไม่ได้ แล้วบอกลักษณะเม็ดยา แต่ทราบไหมครับว่าสิ่งที่เราหลายคนเข้าใจนี้ เป็นสิ่งที่เข้าใจผิดกันมาโดยตลอด อาการเจ็บคอเกิดจากอะไร ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าอาการเจ็บคอหรือที่เรียกกันว่าอาการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนนั้น ส่วนมากมักเกิดจากการติดเชื้อไวรัส รองลงมาเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย สำหรับเชื้อราพบได้มากในคนที่มีภูมิต้านทานต่ำ แล้วมีอาการอย่างไร ส่วนมากนะครับ มักจะมาด้วยอาการไข้ไอเจ็บคอ สำหรับอาการไอก็อาจจะมีเสมหะหรือไม่มีเสมหะก็ได้ แล้วก็มีอาการคัดจมูกหรือว่ามีน้ำมูก แล้วต้องทานยาแก้อักเสบไหม ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเข้าใจความหมายของอาการอักเสบกันก่อน อาการอักเสบก็จะหมายถึงอาการปวดบวมแดงร้อนที่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อนะครับ ซึ่งตัวอย่างของอาการอักเสบก็จะได้แก่อาการปวดข้อเข่า ปวดกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะ รวมทั้งปวดประจำเดือน ซึ่งยาแก้อักเสบในร้านยาส่วนมากจะหมายถึงยาแก้อักเสบในกลุ่ม เอ็นเซด ซึ่งนอกจากมีฤทธิ์ในการลดอาการอักเสบแล้ว ก็ยังมีฤทธิ์ในการลดไข้ด้วย ซึ่งตัวอย่างของยาแก้อักเสบในกลุ่ม เอ็นเซด ก็จะได้แก่ไดโคลฟีแนค ไอบูโปรเฟน นาฟอกเซน ไพร็อกซิแคม รวมทั้งเมเฟนามิกแอซิด แต่ยาแก้อักเสบที่หลายคนเข้าใจ บางคนก็อาจจะบอกชื่อยา แต่บางคนก็อาจจะบอกลักษณะเม็ดยา อย่างเช่น ลักษณะแคปซูล แดงดำ ฟ้าขาว ฟ้าเขียว เหลืองส้ม ซึ่งยาแก้อักเสบที่หลายคนเข้าใจนั้น จริงๆแล้วไม่ใช่ยาแก้อักเสบครับ แต่เป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย หรือยาปฏิชีวนะ สำหรับชื่อยาเหล่านี้ตัวอย่างก็จะได้แก่ยาแอมพิซิลลิน อะม็อกซิซิลลิน คอกซาซิลลิน ไดคอกซาซิลลิน แล้วมีอย่างอื่นที่เข้าใจผิดอีกไหม ส่วนมากมักจะเข้าใจผิดว่าถ้าเจ็บคอต้องกินยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะ ซึ่งจริงๆแล้วอาการเจ็บคอก็มีด้วยกันหลายสาเหตุ อย่างเช่นอาการเจ็บคอเนื่องจากการติดเชื้อไวรัส ก็ไม่จำเป็นต้องกินยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย หรือยาปฏิชีวนะ แค่รักษาตามอาการก็พอ แต่ถ้าเกิดจากการเจ็บคอเนื่องจากการติดเชื้อแบคทีเรีย จึงค่อยกินยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียหรือยาปฏิชีวนะ จะเห็นว่าอาการเจ็บคอไม่จำเป็นต้องทานยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะเสมอไป อาจเกิดจากการติดเชื้อไวรัสก็ได้ ซึ่งการเจ็บคอแต่ละครั้งก็อาจจะมีสาเหตุแตกต่างกัน ดังนั้นถ้ามีอาการเจ็บคอควรปรึกษาแพทย์ หรือถ้าไปร้านยาก็ควรที่จะปรึกษาเภสัชกรเท่านั้น เพราะว่าสุขภาพของท่านไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ควรที่จะปรึกษากับคนที่เป็นมืออาชีพที่เรียนมาโดยตรงเท่านั้น คลิปใหม่ๆจะเผยแพร่ทุกศุกร์เวลา ห้าโมงเย็น เพื่อที่จะไม่พลาดในการชมคลิปใหม่ๆ ช่วยกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ